ไชน่า kom อันนี้น้องแม่ต่ายเขาเอานี่มาให้น้ำนะคะเขาซื้อมาให้ ให้แม่ต่ายเช็ดอัน ที่ขาให้ไชน่าพร้อมบื้ย ถ้ากันดูแลคักดีอ่ะเขาซื้อมาให้เฮ็ด อ่าทำแทนน้องนะคะ Kom ไชน่า kom kom ที่มามาฮะ <laughs> ดูแลป่าลูก ลูกลูกสุดที่รักเพิ่น ผวน ปาดเมคอัพอรวด <laughs> มัน สุนัขอัน ของน้องสาวน้องสาวแม่ต่ายลูกครึ่งฝรั่ง <laughs> แล้วก็ แล้วก็หมาของอันทหารน้องไส้เป็นทหาร <laughs> โอ้ อีหลาเจ็บนี่บ่ลูกอ๋อเขาว่าอีหลาเจ็บนี่บ่ มันเป็นมีคือจังเป็นแบบเป็นยาตรงนี้นะถ้าให้ ตรงเซ็ตโมง ฝ่าเท้านั่นนี้แล้วนี้แล้วนี้แล้ว Kom här
Mamma.
Kom มาแล้ว กลับมากลับมา Kom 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 กลับมาป่วนป่วนพี่น้องหนูไม่ยอม กลับมากลับมา กลับมากลับมา Kom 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 กลับมากลับมาอย่ามาแกล้งอยู่นี่อย่ามาแกล้งอยู่นี่ Kom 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 เนอะ Kom Kom ที่มามาเร็ว จุ๊บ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  จุ๊บมามายัง จุ๊บมามายัง Kom Kom เร็ว เบายากแท้เร็วๆอืมคือเบายากแท้ทีลาคือแสดงแท้มือนี้ Kom เร็วๆมาเร็วๆนี่ใกล้แล้วแล้วอีกขาหนึ่งเร็วๆอีกหนึ่งขาลูกเร็วๆเร็วๆมามาแม่เช็ดให้มา มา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  Kom ไชน่าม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 าไชน่า kom ไปเร็ว Kom เลย ไชน่า Kom โอเค นั่งเห็นอันนี้ นะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย อันนี้เรียกกูของลีนานะคะหล่มลงเมื่อกี้ มาเร็วๆ Kom hej då ไปละ Hej då เร็วๆล่ะ Hej då มามา มามา ปวด มามา มามา มามาก่อน มามา มามาเร็วๆ Kom เร็วๆ ไหวนอนน้ำเด้ ไหวนอนน้ำเด้นี่ โอ้ กอมใจนะกอมโอ้ขอมโอ้ขอมโอ้ โอ้ยคุณนะโอ้ยคุณนะคุณนะ เอาใจค่ะมามามาแม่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 เช็ดขาให้มาแม่แม่เช็ดขาให้สู้ แอนทินเลยลูกแอนทินแอนทินโอ้ยคนเก่งของมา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 ให้นอนด้วยอยู่โอ้ยหลาสวบแบบแม่มามาแล้วลูก สออืมโอเคโอเคให้นอนน้ำอยู่ ไปไปไป ป่นให้ดูให้ดู ให้ดูให้ดู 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 สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หนูชื่อไชน่าค่ะหนูชื่อไชน่าค่ะ หนูมาอยู่กับแม่ต่ายและเด็กๆนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะคะ ที่เข้ามารับชมหนูกับแม่ต่ายและลูกนะคะ หนูมาอยู่กับแม่ต่ายประจำเลย อืม อ๋อ เขาไก่ได้ เขาไก่ได้อันแม่ต่ายกับอันลูกๆเขาไก่ได้อยู่ แต่ผู้อื่นเนี่ยอันนี้ บ่ค่อยจะแน่ใจ เพราะว่า แล้วแต่อารมณ์นั่งอะค่ะพี่น้องแล้วแต่อารมณ์ เรื่องธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ โอเคคุยเซให้ดูท่านผู้ชมไหม Kom เลยเร็ว Kom Kom เลย Kom มา Kom ให้ดู Kom เลยเร็ว Kom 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 ไปเร็ว Kom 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 บอกว่ามากอดว่าสั่น Kom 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 โอ้ย Kom อะ Kom อะเฟียอะ Kom โอ้ยมากหลายโอ้ย Kom ให้ดูค่ะท่านผู้ชมหนูไปแล้วนะคะโอ้ย บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมบ๊ายบาย